สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดูมะม่วงเขียวสามรสเนาะ หรือชื่อจีนชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเขียวสามรส
อะไรกิมหง นี่เดี๋ยวต้อมพามาดูมะม่วงกิมหงหรือเขียวสามรสนะ แล้วดูต้นเนี่ย คือเดี๋ยวเรานั่งใต้ต้นกันเลย
เห็นปะ เนี่ย
โอ้โห นี่นี่เทียบมือต้อมนะเดี๋ยวนะ
เก็บได้นะ
ปอกจากตรงนี้เลยนะมา
เดี๋ยวไปเอา
เออแต่อุ้ยอุ้ยปอกแล้วอ่ะ จะปอกอีกก็เสียดาย
อ๋อปอกจากต้นได้
ไม่เป็นไรเอาเอานั้นพอ โอ้โหแต่นี่ ดูต้นเดียวเดี๋ยวต้อง
ปอกได้
ทูมเอาออกไป อันเนี้ยคือมันเหลือครึ่งต้น เพราะว่าเขาตัดทำ
จะปอกกินตรงนี้ใช่ไหมห้ามเก็บใช่ไหม
<laughs>
ห้ามเก็บออกจากต้น
มันจะร่วงก่อนไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูนะ นี่ไม่ได้ออกนอกสถานที่นานนะวันนี้ กลับมาออกอีกทีหนึ่ง โอ้จะร่วงโลกว่าแล้วนะ
ปอกได้นะแต่ต้องกินให้หมด
อือหือ สามวันเอาเว้ย อันนี้คือแก่จัดเลยใช่ไหมนะ
ก็ยังไว้ได้อีกนะ
มันเหลืองอย่างนี้คือเหลืองธรรมชาติเขา
เนี่ยถ้าเกิดนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะก็อีกสิบวัน
อืมโอเคครับวันนี้พามา ชิมมะม่วงกิมหง หรือเขียวสามรสเนาะ
อันนี้ออกจาก
นี่เขาเก็บไปแล้วนะ
ออกตลอดออกตลอด
ทวายด้วยเหรอเขาเขาเรียกอะไรนะ
ใช่เนี่ยเห็นป่ะมันก็มีรุ่นลูกเล็กอีกเห็นไหม
อ๋อ มันไม่ได้ไม่ได้เป็นฤดูใช่ไหม
แล้วเนี่ยมันมีตั้งสี่รุ่น
มีสี่รุ่น ถ้ามะม่วงทั่วไปก็รุ่นเดียวเลย หน้า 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 หน้านี้ใช่ไหม อืม ดูนี่ เอาเกือบลืมเลย ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร มาดูมะม่วงกันบ้าง อันนี้กิมหงก่อน กิมหรือเขียวสามรสนะ ดูลูก
ลูกในโลฝ่า
<laughs>
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
ปกติเขากินดิบอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าดิบก็จะเปรี้ยว
อ๋อกินสุกเหมือนกัน
อมเปรี้ยวสามรสอ่ะถ้าสุกก็จะหวาน
อืมอืม อืม อันนี้คือรุ่นที่ห่อใหม่นะ อุ้ยสีใหญ่
กินสุกก่อนไหม
นี่มีมีสุกมีสุก
อันนี้คือสุก
เมล็ด ดูเมล็ดด้วย
เรียกสามรสไง
เมล็ดรีบปะ
อืมกว่าจะถึงเม็ดนะก็อีกเยอะนะ
อืม เนี่ยนะทั้งงานเลย
เดี๋ยวก็
นี่
เนี่ยพอจะถึงเม็ดก็อีกต้องหลายชิ้นนะนี่ก็ยังไม่ถึงนะ
นี่ เมล็ดน้อยด้วย
เอาชิ้นนี้ดีกว่าไหม
อ่า สองชิ้นแล้ว
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเรานั่งกินใต้ต้นอยู่
อ่ะเดี๋ยว
ข้างในมันออกสุกๆนะนี่ร่วงนี่ข้างล่างนี่เต็มเลย
ไม่ได้ร่วงมากินอ๋อ
อ๋อมันละพื้น
ว่า
นึกว่าร่วง
ไม่ร่วง
เดี๋ยวนะ เราหาที่นั่งก่อน กินใต้ต้นเลย
ชอบนี้เลย
เตี้ยแหละ เย็นนะเราอยู่ใต้ต้น
เดี๋ยวเอาน้ำ
<laughs> เอาตรงนี้ก็ได้
เนี่ยอีกชิ้นหนึ่งก็ถึงเม็ด
อือหือ นี่นี่ เขียวสามรส
ไปเอาน้ำล้างอันนี้ก่อน
หวานน่ะ กินสุกหวานเลยแล้วเนื้อเยอะมาก ดูสิดิ อืม อืมเหมือน เหมือนเขียวเสวยเหมือนกันอะ คือเขียวเสวยที่สุกแบบ สุกปักตะกร้ออือหือ อืม โอ้กินหมดนี่จุก ลูกเป็นโลอ่ะ ไม่มีเสี้ยนด้วยนะครับ อืม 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 ครับดูนะดูนะ อือหือ เห็นไหม ดูนี่ ไม่มีเสี้ยนเลยครับ ไม่มีเสี้ยนเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อืม เนื้อเนียนกิ๊บ มันเหมือนนี่เหมือนกันนะ เหมือนเขียวเสวยเหมือนกันนะอุ้ย
อ่าแต่ เขียวเสวยรสชาติเขาจะจัดกว่า
อ่าจัดกว่าแต่นี่มัน มันลูกใหญ่
แต่เขียวเสวยออกยาก
อืม เขียวเสวยนี่ติดยากกว่า
ติดยากกว่า
ไม่ถ้ากินกินมะม่วงแก่ที่แบบข้างในสุกอะมันก็จะอารมณ์นึกถึงเขียวเสวยอะ
อ่ะ
แต่รสไม่จัดเท่าเขียวเสวยด้วยอื้อหือ
ได้
กว่าจะถึงเนื้อในเดี๋ยวต้องผ่าให้ดูถึงเม็ดมัน
อิ่มมาอิ่ม
จุกแล้วเนี่ยสองชิ้นเดียวเนี่ย
เดี๋ยวต้องกินลูกที่ปอกมาจากต้นด้วยนะ ปอกแล้ว
เดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้าน ดูนะ นี่ยังไม่ถึงข้างในเลยแล้วเมล็ดบางบาง
ใช่ค่ะเม็ดน้อย เนื้อเนื้อเยอะนี่ถ้าเกิดเป็นเขียวเสวยก็ประมาณเขียวเสวยประมาณสามลูกไอ้นี่ลูก
เนี่ยเพิ่งจะถึงเนี่ยนะ สี่สมั้ง
อืมเพราะไอ้นี่ลูกใหญ่เป็นกิโล
อืม ข้างในมีเสี้ยนนิดหน่อย
แต่ถ้าเป็น
แต่ข้างนอกอะไม่มีเลย
แบบเนี้ยเก็บไปมั่งแล้วสองลูก มันก็จะลูกย่อมฝ่าแต่ถ้าเกิดอันไหนที่แบบช่อหนึ่งมีลูกเดียวก็จะลูกใหญ่
อืม เนี่ย
เนี่ยอย่าง
คือติดง่ายใช่ไหม
อย่างเงี้ยสองลูกใช่ไหมก็จะเล็กเนี่ย เนี่ยมีสองลูกก็จะเล็ก
อืมอืม อืม กูเทียบกับหน้าต้อม
ถ้าลูกเดียวก็จะใหญ่
จุกแล้วเนี่ยลุกไม่ขึ้นแล้ว อือหือ
อยู่คนต้นไปเลย
นี่นะอันนี้เราอยู่ใต้ต้นนะ
ถ้าห่อถุงสีนี้ข้างในเอ่อลูกมันจะเป็นสีเหลือง
แกะได้ไหมอ่ะอยากเห็น
แต่อันนี้ยังให้ดูไม่ได้เพราะอันนี้เพิ่งจะห่อไง
อ๋อ
เพิ่งจะห่อไปสีเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ฮึบ
แต่ถ้าเป็นถุงสีนี้ข้างในจะเป็นสี
มันจะนวลกว่าใช่ไหม
จะเป็นสีเหลืองแต่อันนี้เพิ่งจะห่อไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อืมมะม่วงเขาห่อลูกใหญ่ขนาดไหน
ห่อเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยก็ห่อเนี่ยก็แค่เนี้ย
อ๋อต้องให้ใหญ่ขนาดนี้ถึงจะห่อ
เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้
ต้องห่อเขาเรียกห่ออะไรถุงฉุนฟงใช่ไหม
อืมมันนี้เขาเรียกถุง
อ๋อแต่ถ้าสีขาวนี่ไม่ใช่ สีขาวนี่เป็น
สีขาวใช้ได้หนหนึ่งเวลาลูกแก่มันก็เปื่อยแต่สีเนี้ยใช้ได้สามเที่ยว
อืม
เก็บไปได้
อ๋ออ๋อไอ้นี่มันมีคาร์บอนข้างในใช่ไหม
แล้วมันจะสวยเหลืองสวย
ดูนะต้นเดียว
เหมือนมะม่วงสุกเนี่ยมันชนกัน
เต็มเต็มข้อเลย <coughs> อันนี้คือเก็บไปแล้วเมื่อวาน
เก็บไปแล้วเมื่อวานเก็บไปไว้
เรามาช้า
ใช่
ตัวนี้ ฮาวายเหรอเรียกเรียกอย่างนั้นได้ปะเขาเรียกอะไรสามฤดูปะ
ได้อ่ะอันนี้เก็บแล้วกับอันนี้เก็บไปสองรุ่นแล้ว
อืม นี่เราไปตรงลูกลูกใหญ่ที่ปอกไว้
ระวังลื่นนะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหเนี่ย ลงมา
อ้าวมามากินบ้างมาชิม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังลื่นนะ
อือหือ โอ้เนื้อมันแบบ
ชิม ว่าว่ารสชาติเป็นไง
ลูกเท่ามะกออ่ะ
อืมนึกว่ามะละกอ
อืม
เอา
ไปสับตำส้มได้ไหมเนี่ย
เนี่ยก็จะอีกรสชาติหนึ่งเมื่อกี้ก็อีกรสชาติหนึ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้คือมันสุกนะเมื่อกี้
ใช่
สุกในเดี๋ยวเราลองรสนี้
คือเล็กๆก็จะมัน
อืม
อันนี้จะออกมันหน่อย
แต่เนื้อเขาสวยนะเหลือง สามรสสมชื่อฮะ
ถ้าสุกเลยจะหวาน
อันนี้ก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่เนื้อเยอะมาก นี่ ซีกเดียวนี่แบบ ความดก โอ้ กินเมื่อยปากอะกว่าจะหมดลูกอะ เนื้อเนื้อดีอะเนื้อแบบ กินแก่ก็จะมันๆเนาะอมเปรี้ยวนิดๆแต่ต้อมชอบลูกสุกเมื่อกี้นะอร่อยดีหวานดี เราเสี้ยนน้อย ที่สำคัญคือ เขาเรียกอะไรติดง่าย เกือบทวายอ่ะ ต้นหนึ่งมีสี่รุ่นอ่ะ มีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับใครสนใจ เบอร์โทรต้อมละศูนย์หกสี่สองสองศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่พามาดูที่ต้นเลย ให้เห็นหน้าหน้าตา มันเป็นยังไง อืม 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 คลิปนี้ก็จะได้ยินเสียงเคี้ยวตลอดเพราะว่า นะก็จะหมดลูก นะ ดกจริงดกจังครับน่าปลูกเป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์ที่ ติดผลง่ายเนาะให้ผลดก อ่าที่เขาว่าปีนี้ มะม่วงไม่ค่อยติดเนี่ย อ่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเจ้า เขียวสามรสนี่เขายังติดแบบโอ้โห นี่นะนี่ที่เก็บมานะ บนองค์ แต่ลูกเดียว เห็นไหม เนื้อไม่ได้ห่อมั้ง ลูก จุกๆอะครับ โอเคครับใครสนใจต้นพันธุ์เนาะก็มีจำหน่ายเนาะ เบอร์โทรต้อมก็ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ add ไลน์ก็ขออนุญาตเป็น ไลน์ แอดเนาะ at p จุด tom at sign p จุด tom เนาะพี่ต้อม พามาดูที่ต้นเลยใครสนใจสั่งกิ่งพันธุ์จากสวนเราก็รับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีสายพันธุ์คุณภาพตรงสายพันธุ์แน่นอนครับผม อือหือ เดี๋ยวขออนุญาต รับผิดชอบก่อน ให้อุ้ยบอกแล้วก็นะ ก็ต้องกินนะนะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็อีกทีเนาะเบอร์โทรต้อมศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หรือ ไลน์ แอดก็ at sign p จุด tom เนาะเดี๋ยวต้อมขึ้นไว้ให้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง พี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลากันไปด้วย เจ้ามะม่วงเขียวสามรสกินจนจุกแล้วเนี่ย พวกเดียวในกินเถอะ โอเคไปเลย